มาครับมาครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาครับรอบสองครับกดแชร์ด้วยครับ กดแชร์ด้วยครับ ใครที่เพิ่งเข้ามากดแชร์ด้วยครับ ใครที่เพิ่งเข้ามากดแชร์ด้วยครับ สัญญาณชัดไหมครับพิมพ์บอกผมหน่อยครับช่วยกันพิมพ์หน่อยครับสัญญาณชัดไหมครับชัดไม่ชัดพิมพ์บอกด้วยครับ ชัดหรือไม่พิมพ์บอกด้วยครับผม สัญญาณชัดเจนดีหรือไม่พิมพ์บอกด้วยครับ สัญญาณชัดไหมครับ ไม่มีใครพิมพ์อะไรบอกเลยวะ ชัดนะชัดใช่ไหม เดี๋ยววันนี้สองคันนะครับ Camry วิ่ง สามแสนโลเซ็ตโบ AZC ไส้เดิม กับซิตี้วิ่ง สามแสนห้า เซ็ตโบ AZC ไส้เดิม กดแชร์ให้หน่อยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าคันไหนจะพังก่อน คันไหนพังก่อนมา คืนนี้แม่งต้องมีระเบิดสักคันละเอา คันไหนพังก่อน คันไหนพังก่อนสามแสนห้าหรือสามแสนโล คันไหนดี สามแสนห้าหรือสามแสนโล ใครจะหลับก่อนกัน เอาอยากดูคันไหนก่อนเอาซิตี้หรือ Camry ก่อนมาว่ามา เอาคันไหนก่อน เอาคันไหนก่อน อ่ะเดี๋ยวดูงานก่อนดีกว่าดูงาน นะครับดัดทรายอย่างดีครับ Camry City เอาละ City ก่อนแล้วกันนะ เอาไงเอาเอาพี่โตหรือฮอนด้าเอาไหนเอาดีเอาเอาไหนก่อนเอาพี่โตหรือฮอนด้ามา เอาไหนก่อน โอ้ฮอนด้าก็ยางหนาเหลือเกิน เฮ้ยคนแม่งเอาฮอนด้าก่อนวะ สามแสนห้าเหรอ เนี่ย ดูเลขไมล์ก่อน กูจะรู้อ่ะ ดูเลขไมล์ก่อน ดูเลขไมล์ โอ้ ดูเลขไมล์ เอามาเซ็ต turbo ดูเลขไมล์ นี่แล้วดูเกจวัดของซิ่งนี่นี่ดูเกจวัดของซิ่ง โอ้โหจะหอมไปไหนแล้วน่ะ หอมจมูกแตกกันไปเลย โอ้โห สามแสนห้ากดแชร์ก่อนครับทุกคน ผมฝากกดแชร์หน่อยม้าแท้ นะฮะ ม้าแท้ต้อง AZC โลโก้ลอกแล้วอะ โอ้โห โอ้โหฟุ้ง ฟุ้งคืออะไรอะไรคือฟุ้งวะ อะไรคือฟุ้ง อะไรคือฟุ้งวะ อะไรคือฟุ้ง อะไรคือฟุ้ง ฝุ่นฟุ้ง อะไรคือฟุ้งอะไรของมึงอะไรคือฟุ้ง อะไรคือฟุ้งวะ อธิบายหน่อยดิคำว่าฟุ้งของมึงคืออะไรวะ อะไรคือฟุ้งวะ เชี่ยอะไรของมึงเนี่ยฟุ้งเฮ้ยเฮียอะไรอะไรคือฟุ้งตอบกูหน่อยดิ อะไรคือฟุ้ง น้ำหอมเนี่ยเหรออันเนี้ย อ๋อน้ำหอมฟุ้ง โอ้โหไม่ฟุ้งยังไงอ่ะเหี้ยขวดเบลเลอร์ แน่นๆน่ะ แต่เงานี้ก่อนดีกว่าสามแสนห้าเนี่ยอะไรจะหลุดหรือเปล่า รถวิ่งสามแสนห้าเซต turbo ลุ้นไปเลยลุ้นตามกันไปเลยเอา บอกเลยลุ้นตามกันไปเลย อ่ะพร้อมแล้วบอกครับ สามแสนห้าใช้คุ้มยังไม่พอมาเซ็ต turbo ด้วยไส้เดิมด้วยไม่ทำกงไม่ทำก้านด้วย เกียร์เกอร์เป็นไงก็ไม่รู้ พร้อมแล้วบอกครับ พร้อมแล้วบอกหน่อยใครพร้อมบ้างใครพร้อมแล้วบ้าง พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง City AZC turbo วิ่งสามแสนห้าหมื่นโล พร้อมแล้วพี่บอกหน่อยครับโหมันดีเลยเยอะจังวะ เอานะลุยนะ ลุยนะ เอาลืมลืมไอสัตว์ลืมใส่เกียร์ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมใส่เกียร์ชิบหายไปกดคันเร่งแล้วรถไม่ไปวะไอ้เหี้ย ลืมลืมลืม เบิ้ลรอบตัดด้วยเบิ้ลรอบตัดด้วย เอานะ ไป เชี่ยแรงว่ะ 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 เยลโล่ สามแสนห้าหลวมกำลังดี <laughs> บอกว่า เคลียร์แลนซิ่งครับพี่ รถวิ่งสามแสนห้ามันหลวมกำลังดีครับพี่ ซีวิกโดนสวนละ เมื่อกี้ซีวิก อาร์ เอส โดนเลยกระเด้งเลย เขาบอกว่ามัน clearance แบบ clearance ซิ่งไง รถวิ่งสามแสนห้า นี่ครับแล้วม้าเท่าไหร่รู้ป่ะนี่ดูงานผมม้าแท้ แรงตรงปกไม่จกตานี่เดี๋ยวให้ดูม้า ไม่ต้องมาส่องลงสองร้อยม้าอะไรแม่งปัญญาอ่อนนี่ นี่ม้าแท้นี่นี่ดู นี่ นี่ ม้าแค่นี้ เอาเรื่อง ซีวิกหลอนเลยซีวิก ข้อเหวี่ยงมันลื่นดี ดู โอ้ยมันเว้ยแต่ช่วงล่างมันน่ากลัวจริงเว้ย AZC turbo ม้าแท้ตรงปกครับ พอแล้วนะ Camry บ้างนะช่วงล่างมันน่ากลัวเกินกันนี้ ว่าวิววับวิว แอล สิบห้า มันทางของผม จริง แอล สิบห้า มันทางของผมไม่ต้องอะไรหรอกทุกรุ่นแหละทำได้หมดแหละ จริง อย่าแซมแนมเยอะครับ จริงผมทำงานผมไปเรื่อยๆดูเฉพาะลูกค้าผมอ่ะ อย่ามาสะกิดเยอะ มาลุ้นดีกว่า ว่าจะอยู่ได้ทนแค่ไหนมาดู Camry ดีกว่า นี่เดี๋ยวดูไมค์ Camry เดี๋ยวดูรถใหญ่ๆกันบ้าง เดี๋ยวดูรถใหญ่ๆกันบ้าง นะเดี๋ยวดูรถใหญ่ๆกันบ้าง เดี๋ยวดูรถคันใหญ่ๆกันบ้างนี่เดินเบาเงียบๆนุ่มๆเป็นไง โอ้ยยางหนาโอ้โหช่วงล่างไม่ไหวเสียว นุ่มเกิน โอ้โหสองร้อยกว่าแม่ง โยนเป็นเรือเลยอะ ซีวิก ซีวิกหล่อนเลย มา คันต่อไป Camry นี่เดี๋ยวดูเลขไมล์ Camry เฮ้ยเอาแว่นนั่นแหละ นี่เก่าไม่เก่าดูป้ายทะเบียนลูกค้าก่อนดู ดูแค่ป้ายทะเบียนก็เก่าปะล่ะ ดูป้ายทะเบียนก็รู้แล้วว่าเก่าปะ ไม่ต้องถามรถวิ่งกี่โลมึงดูที่ป้ายทะเบียนก่อนเลยนี่ดูสภาพป้ายทะเบียน ไอ้เหี้ยรุ่นนี้
ไม่มีขายแล้วพี่
เออนี่แล้วดูนี่ท่อนี่เสียงนุ่มๆนี่นี่ดูท่อเสียงนุ่มๆนี่นี่ นี่ท่อเสียงนุ่มๆนี่ นี่รถ turbo ท่อนิ้วหก ท่อนิ้วหก เสียงนุ่มๆเนี่ย เนี่ย ทำไมทำไมต้องท่อใหญ่ ทำไมต้องเสียงดังทำไมต้องแท่นเครื่องสะท้านทำไมต้องเข้าเกียร์ยากเออ ทำไมในเมื่อรถมันใช้งานได้แบบ standard ทำไมท่อต้องโบโบใหญ่ๆดังๆทำไมต้องแว้นทำไมต้องแป้น ไม่จำเป็น ถ้ารถแรงจริงไม่ต้องแหกปากใครเขาก็รู้ จริง จริง ถ้ารถมึงแรงไม่ต้องแหกปากแสดงความแรงถูกป่ะ แต่คันนี้ดีกว่า เมื่อกี้เท่าไหร่ ให้ทาย เมื่อกี้ สามแสนห้า เอามาเซ็ต turbo ไส้ก็ไม่ทำ นี่มาแบบเดียวกัน คันเมื่อกี้สามแสนห้าให้ทายว่าคันนี้เท่าไหร่ Camry ให้ทาย ทายมา ว่าคันนี้วิ่งกี่โลดูที่ใครใกล้เคียงที่สุด ดูแรงม้าก่อนไหม ดูแรงม้าก่อน ดูกราฟ นี่เวลาคุณดูงาน turbo ที่อื่นนะครับตอนนี้คนดูไม่เยอะบ้านฟ้า สองร้อยเจ็ดสิบกว่าคน คุณดูกราฟแรงม้าที่อื่นแล้วดูกราฟแรงม้าที่นี่คุณดูทรงกราฟแล้วคุณจะเข้าใจเว้ย ไม่ถึงขนาดนั้น นี่คุณดูทรงกราฟ ผมให้ดูเนี่ย เห็นทรงกราฟไหม นี่ดูทรงกราฟเป็นไง นี่ เฮียแล้วดูเลขใหม่ เอามาเซ็ต turbo ไม่ถามไม่ถามคนทำเลย ถามคนทำบ้างว่าไหวหรือเปล่า ถามคนทำบ้าง สามแสนเจ็ดหมื่นโลเอามาเซ็ต turbo ไส้ก็ไม่ทำน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหรือยังวะ ฮะ ออโต้ด้วย แม่งเอ้ย อะไรอย่างอื่นยังแข็งแรงดีหรือเปล่า อ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมไหมยังครับ พร้อมแล้วบอก กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ โอ้โหย มันจะรอดเหรอวะ มันแรงขนาดนี้เนี่ย อันนี้ต้องบอกลูกค้านะครับ ระเบิดมาผมไม่รับผิดชอบนะครับรถวิ่งเยอะเหลือเกิน พร้อมยังครับพร้อมแล้วจะซัดให้ดูครับรถคันโตๆแบบนี้ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วบอกครับ ทำได้ทำได้หมดแหละมาเหอะ พร้อมยังครับจับเวลาดูครับกับรถคันใหญ่ๆแบบนี้ พร้อมไหมครับพร้อมนะ ลุยนะ เอานะ เกียร์หลับเครื่องแตกตัวใครตัวมันนะ ไปลุย เย็ด เย็ด Camry ล้อสั่นวะ อ้าวเกียร์ไม่ไป โอ้โหเกียร์เกียร์เกียร์ อุ้ยไปดีว่ะ เชียร์ไปโคตรดีอ่ะ วู้โคตรนุ่มอ่ะเยี่ย โคตรนุ่มอ่ะ เยโน่เอ้ยเยี่ยช่วงล่างอันนี้นุ่มว่ะ ไปดีว่ะ เฮ้ยคันนี้ทำช่วงล่างนุ่มดีเว้ย ไปโคตรดีอ่ะ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าไปโคตรดี อย่างเฟี้ยว อ่าเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้เกียร์มันเปิดอันนี้อยู่ power อยู่ มันติด power อยู่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เอาดูใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เกียร์มันติด power ไป โอ้โหมันว่ะ เย็ดแม่ไปโคตรดี นี่โอ้โหไปโคตรดีอ่ะ มันว่ะ Camry แม่งมันว่ะ มันว่ะ พอแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยเบรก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  เบรกไม่ไหวเลยคันนี้ไอ้เหี้ยเบรก เหี้ยเบรก เบรกไม่อยู่ ไอ้เหี้ยเบรกไม่อยู่ โอ้ ให้เกียร์ดีเกียร์ได้แล้วเมื่อกี้ผมลืมปิด power นี่ดูเสียง มันว่ะคันนี้ เอ็ดแม่เดี๋ยวเจอคุณปู่ไอ้สัตว์ เดี๋ยวแม่งเจอคุณปู่ <laughs> คันซิตี้ยางมันใหม่ครับมันเลยน่ากลัวหน่อย ยางเพิ่งแตะพื้นผมเปลี่ยนยางใหม่ยางมันยังไม่จับถนน ก็เลยเสียวๆหน่อย อ่า โอเคไหม งานเซตโบจาก azc ผมบอกแล้วครับ มีล้อผมทำได้หมดแล้วงานที่นี่ คือต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ย งาน turbo อะครับไม่มีใครเขาทำหรอกตอนที่ผมทำอะ ก็มีแต่คนบ่น พอปัจจุบันก็ทำกันเยอะนะครับ แล้วก็บางคนไม่รู้ว่า เราทำมานานเราทำมาดีแค่ไหนคนก็มา ชอบมาสกงสะกิดอะไรแบบนี้ ผมทำงานผมชอบเน้นจบครับแล้วก็แรงแรงได้ครับแต่ว่าแรงแล้วต้องใช้งานได้จริงด้วยบางคนไปทำแบบหวือหวาครับ แป๊บแป๊บก็พัง ก็ต้องไปทำเพิ่ม โอ้ก็รวยไง เออ ทำกับผมผมก็เนี่ยอย่างที่เห็นใช้งานได้จริงๆลองให้เห็นจริงๆขับนุ่มๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเงียบผมหุบปากนะแล้วลองฟังรถ turbo ที่นี่ ใช้งานเหมือนรถปกติไม่มีกงกงแกงแกงไม่มีเดินสะดุดกระเด้าเครื่องเคกไม่มี เสียงนุ่มๆขับสบายๆเนี่ยอ่ะดูเลย เห็นปะ ขับสบายๆเลย โอเคนะครับก็ใครที่คิดว่างานผมน่าสนใจ นะครับก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเราจะเลือกงานที่แบบหวือหวาหรือจะเลือกงานที่จบก็อยู่ที่ลูกค้าลูกค้าเป็นคนเลือกอยู่แล้วตัดสินใจดูว่า คุณชอบการทำงานแบบไหนอ่า ชอบแบบนี้ก็มา AZC ไม่ชอบแบบนี้ก็ลองดู อยู่ที่คุณอยู่ที่คุณจะเลือกอยู่ที่คุณตัดสินใจรถคุณเงินคุณครับไม่มีใครไปบังคับได้ นะครับโอเคนะแค่นี้สวัสดีจุมบุ๋ยหวานเจี๊ยบ